สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นขนมจีบหมู arhia นะครับ ร้าน arhia ซาลาเปา ถุงหนึ่งนะครับ ถุงหนึ่ง60ลูกนะครับ60ลูกนะครับ ลูกค้าสั่งไปขายได้นะครับ แล้วก็ นะครับ อุ่นร้อนนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มหน่อยนะครับ น้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้ม3รสนะครับ ลูกใหญ่มากหมูเต็มๆเลยนะครับ หมูเต็มๆเลยนะครับ วันนี้นะครับนี่เสร็จแล้วนี่ครับ หมูเด้งๆเลยนะครับ คลุกน้ำมันกระเทียมเจียวทำใหม่ๆนะครับ แล้วก็ นะครับ เอาไปแช่ฟรีซไว้นะครับ แล้วก็ เอาไปขายได้เลยครับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ทักมานะครับ